สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะเราจะพูดถึงในเรื่องของเศษส่วนเบื้องต้นนะคะ ก็คือเป็นเรื่องเบื้องต้นนะคะในการเรียนเศษส่วนนะคะ จะเป็นเนื้อหาที่ไม่ได้ลงลึกนะคะในเรื่องของเศษส่วนนะคะ จะเป็นแค่เรื่องเบื้องต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในวิดีโอนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องความหมายของเศษส่วนนะคะ แล้วก็การเขียนเศษส่วนค่ะ ส่วนประกอบและการอ่านเศษส่วนนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของประเภทของเศษส่วนค่ะ ความหมายของเศษส่วนนะคะ เขาบอกว่าเศษส่วนเนี่ยหมายถึงความสัมพันธ์ตามสัดส่วนระหว่างชิ้นส่วนของวัตถุหนึ่ง เมื่อเทียบกับวัตถุทั้งหมดนะคะ คำนี้เนี่ยนะคะมันเป็นเหมือนนิยามนะคะ บางทีเด็กบางคนเนี่ยมาอ่านนะคะ อาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ ก็ดูคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะ เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆจะเห็นนะคะสี่เหลี่ยมสีชมพูตรงนี้นะคะ ครูให้เป็นกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะคะ ทีนี้เนี่ยครูจะทำการแบ่งกระดาษ เอ สี่ นะคะ ออกเป็นสองส่วนนะคะ เท่าๆกันนะคะ รอยประนี้นะคะก็คือเป็นรอยที่ครูพับนะคะ ครูพับกระดาษนะคะ ทีนี้เนี่ยการพับกระดาษออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีเลยนะคะ แล้วแต่ว่านักเรียนเนี่ยจะพับแบบไหนนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะในการพับกระดาษของครูเนี่ย เห็นไหมคะว่าส่วนที่ครูแบ่งพับเนี่ยมันเท่ากันทุกรูปเลยทุกรูปแบบเลยนะคะ ส่วนนี้เท่ากับส่วนนี้ ส่วนนี้เท่ากับส่วนนี้เห็นไหมคะ มันเท่ากันในทุกรูปแบบเลยนะคะ ดังนั้นนะคะครูแบ่งกระดาษ เอ สี่ อันนี้นะคะออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะ ต่อมานะคะครูเอากระดาษ เอ สี่ เมื่อกี้นะคะที่เราได้แบ่งออกเป็นสองส่วนเนาะ ครูนำมาระบายสีหนึ่งส่วนนะคะในทุกๆรูปเลยนะ ครูระบายสีหนึ่งส่วนนะคะ แสดงว่า ครูระบายสีหนึ่งส่วนเนี่ยหนึ่งส่วนเนี่ยมันต้องเป็นหนึ่งในสองของกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่น ถูกต้องไหมคะ ครูระบายสีหนึ่งส่วนนะ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในสองของกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะคะ ต่อมานะคะครูบอกว่าหนึ่งในสองของกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะคะหนึ่งในสองเนี่ยเราจะเขียนแทนด้วยเลขหนึ่งอยู่บนเส้นบรรทัดนะคะ สีเทาๆนี้นะคะคือเส้นบรรทัดนะคะในสมุดนะคะที่เด็กๆเขียนหนังสือนะคะ เลขหนึ่งเนี่ยจะอยู่ด้านบนปกตินะคะเราเขียนหนังสือปกติ แล้วก็เส้นตรงนี้นะคะขีดทับเส้นบรรทัดเลยนะคะ แล้วก็สองนะคะตรงนี้จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ จากเมื่อกี้นะคะที่เราเขียนเศษส่วนไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าส่วนประกอบของเศษส่วนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ เลขหนึ่งด้านบนนะคะ เราจะเรียกเขาว่าตัวเศษค่ะ ก็คือจำนวนชิ้นส่วนของวัตถุที่มีนะคะ ก็คือส่วนที่นักเรียนระบายสีนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะด้านล่างนะคะเลขสองนะคะ เราจะเรียกเขาว่าตัวส่วนนะคะ ก็คือจำนวนชิ้นส่วนทั้งหมดของวัตถุนั้นนะคะ หรือส่วนที่นักเรียนแบ่งทั้งหมดนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้คือเส้นตรงกลางนี้นะคะ เราเรียกเขาว่าเส้นขีดขั้นเศษส่วนค่ะ ทีนี้นะคะเรา เอ่อรู้จักวิธีเขียนไปแล้วนะะครูเขียนถูกต้องนะคะ ทีนี้เราจะมาอ่านเศษส่วนกันนะคะ เราก็อ่านตรงตัวเลยนะคะ ด้านบนนะคะ เรามันคือตัวเศษนะคะ เราก็จะอ่านเขาว่าเศษหนึ่ง ด้านล่างนะคะคือตัวส่วนนะคะ เราก็จะอ่านเขาว่าส่วนสองนะคะ ดังนั้นการเขียนเศษส่วนในรูปแบบนี้นะคะ เราจะอ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ต่อมานะคะ ครูแบ่งนะคะ ทีนี้ครูแบ่งเยอะขึ้นนะคะ ครูแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ เท่าๆกันนะคะ ครูระบายสีสองส่วนนะคะ ครูบอกว่าส่วนที่ระบายสีนะคะ อยู่ด้านบนก็คือสองส่วนนะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นขั้นเศษส่วนนะคะ แล้วก็เศษส่วนทั้งหมดนะคะ ครูแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ดังนั้นนะคะ การเขียนแบบนี้นะคะ จะอ่านว่าเศษสองส่วนสี่ค่ะ ทีนี้เรามาดูรูปวงกลมบ้างนะคะ ทีนี้วงกลมเนี่ยครูแบ่งออกเป็นแปดส่วนนะคะ เท่าๆกันนะคะ ครูระบายสีห้าส่วนนะคะ ที่ครูระบายสีอยู่ด้านบนนะคะ ก็คือห้าส่วน ที่ครูแบ่งทั้งหมดนะคะ ก็คือแปดส่วนนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ดังนั้นนะคะ ครูจะอ่านว่าเศษห้าส่วนแปดค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันในเรื่องของประเภทของเศษส่วนนะคะ เศษส่วนนะคะถูกแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทนะคะ ประเภทแรกนะคะก็คือเศษส่วนแท้นะคะ ก็คือเศษส่วนที่มีค่าน้อยกว่า หนึ่ง หรือตัวเศษมีค่าน้อยกว่าส่วนนะคะ ตัวอย่างเช่น เศษหนึ่งส่วนสอง เศษสามส่วนห้า เศษห้าส่วนแปด และเศษสิบสองส่วนสิบเอ็ดค่ะต่อไปประเภทที่สองนะคะก็คือเศษส่วนเกินนะคะ คือเศษส่วนที่มีค่าน้อยกว่าหนึ่งนะคะ หรือตัวเศษมีค่ามากกว่าส่วนนะคะ ตัวอย่างเช่น เศษสี่ส่วนสอง เศษสิบสองส่วนแปด เศษยี่สิบส่วนสิบสาม เศษสิบหกส่วนสิบห้าค่ะ ต่อไปประเภทที่สามนะคะ ก็คือเศษส่วนคละนะคะ หรือจำนวนคละค่ะ เป็นเศษส่วนที่มีจำนวนเต็มนะคะ และเศษส่วนแท้คละกันนะคะ เช่นแบบนี้นะคะเวลาอ่านนะคะ ให้เด็กๆอ่านจำนวนเต็มด้านหน้าตรงนี้ก่อน ปกติเลยนะคะ อ่านเราจะอ่านว่า หนึ่ง เศษหนึ่ง ส่วนสอง แบบนี้นะคะ เราจะอ่านจำนวนเต็มด้านหน้าก่อน แล้วก็มาอ่านเศษส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้อ่านว่า สาม เศษสอง ส่วนสี่ เจ็ด เศษห้า ส่วนสิบ ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือเศษซ้อนนะคะ คือเศษส่วนที่เศษหรือส่วนนะคะ เป็นเศษส่วนหรือทั้งเศษส่วนเป็นเศษส่วนนะคะ ก็คือเป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วนแบบนี้นั่นเองนะคะ ด้านบนเป็นเศษส่วนแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วนแบบนี้นะคะ เราจะเรียกเขาว่าเศษซ้อนค่ะ ต่อไปนะคะครูมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆทำนะคะ นิดหน่อยนะคะ ก็คือครูจะมีเลขมาให้นะคะ แล้วก็จะถามว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเศษส่วนประเภทใดนั่นเองนะคะจำนวนแรกนะคะก็คือเศษสิบส่วนห้านะคะ เป็นเศษส่วนเกินค่ะ ต่อไปนะคะ เศษแปดส่วนเก้านะคะ เป็นเศษส่วนแท้ค่ะ ต่อไปค่ะ สี่เศษสิบสองส่วนยี่สิบนะคะ เป็นจำนวนคละค่ะ ต่อไปค่ะ เศษหกส่วนสามนะคะ เป็นเศษส่วนเกินค่ะ ต่อไปค่ะ สองเศษเจ็ดส่วนสิบสี่นะคะ เป็นจำนวนคละค่ะ ต่อไปค่ะ อ่า เป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วนแบบนี้นะคะ แน่นอนนะคะ ก็คือเศษซ้อนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่งเศษห้าส่วนสามนะคะ เป็นจำนวนคละค่ะ สุดท้ายนะคะ เศษแปดส่วนสิบห้านะคะ ก็คือเศษส่วนแท้นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ ครูก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะ ต่ออาผู้ที่ต้องการศึกษานะคะ ในเรื่องของเศษส่วนเนาะ ครูอาจจะสอนในเรื่องแค่เบื้องต้นนะคะ เด็กๆก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของเศษส่วนนะคะ เศษส่วนเนี่ยมันยังมีอะไรอีกที่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่ ครูยังไม่ได้สอนนะคะ เด็กๆก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ